สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ทำง่ายค่ะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ สีชมพูกับสีขาวนะคะ สีขาวเราจะวัดในขั้นตอนการทำนะคะ เราจะยังไม่ตัดริบบิ้นออกจากม้วนนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีชมพูมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ พับครึ่งริบบิ้นให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาริบบิ้นเส้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้ฐานสี่แบบนี้ค่ะ พอเราได้ฐานสี่แบบนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านล่างขวามือพับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ฐานแปดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบนอยู่สี่เส้นนะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างสี่เส้นเขาก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้นะคะ สี่เส้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็จะวางริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ เส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลยค่ะ วางลงมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นเราก็ยกริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้นะคะ ปัดสามเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นที่เหลือนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ตรงนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่สอง สอดผ่านห่วงที่หนึ่งนะคะ ให้ริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่สองตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ให้ริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่สามตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ดึงริบบิ้นค่ะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆหลวมๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ แล้วก็รวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะยังไม่แน่นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้แบบนี้ค่ะ ไล่ดึงนะคะ เราจะไล่ดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นับมาสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่นะคะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จับไว้ด้านล่างนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปสี่เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่ค่ะ แบบนี้เลย ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมืออีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่นะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างเราก็จับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านบนเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้นะคะ ลอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เส้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ เราก็สอดไปช่องเดิมนะคะ ช่องเดิมเมื่อกี้เลยนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองค่ะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ มาโผล่เส้นที่สองนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ สอดช่องเดิมเลยค่ะ สอดช่องเดิม แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ เราก็ดึงค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ สอดช่องเดิมค่ะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สี่แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาใช้มือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ พลิกกลับด้านมาดูนะคะ ด้านบนแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดตามแนวริบบิ้นค่ะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ สอดไปตามแนวเลยนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่ สามนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงให้กระชับทั้งแปดเส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาสอดริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เส้นสีขาวเราจะสอดด้านในตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าของเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะทำสีเดียวก็ได้นะคะ จะไม่ทำสองสีก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในค่ะ สอดแบบนี้เลย เราจะทำสองเส้นคู่นะคะ แบบนี้เลย สอดให้ปลายริบบิ้นนะคะ มาถึงตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย สอดมาตามแนวริบบิ้นนะคะ สอดมาตรงๆเลยนะคะ ให้ปลายริบบิ้นมาถึงตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็วัดค่ะ วัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นออกจากม้วนนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เราจะทำให้ดูสองเส้นนะคะ เราก็จะได้สองเส้นคู่แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เราก็สอดเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ สอดไปตรงๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็วัดนะคะ เราก็ตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย สองเส้นคู่เราก็จะได้สองเส้นคู่แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสต็อปวิดีโอแล้วก็ไปสอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในขั้นตอนที่สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เส้นสีขาวอยู่ด้านหน้าเส้นสีชมพูแบบนี้นะคะ จะได้สองเส้นคู่แบบนี้ค่ะ เราจะมาทำเกสรกันนะคะ เกสรด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้เลยนะคะ จะจับแบบนี้เลย แล้วก็จะเริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดด้านหน้าตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงริบบิ้นไปตรงๆนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดช่องด้านหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เส้นที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงริบบิ้นไปตรงๆนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ จัดกลีบนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆเลยค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆ แบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงสองเส้นให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นไปตรงๆค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะจับตะแคงแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ มาสอดด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มา มาสอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงหลวมไว้นะคะ เส้นที่สอง พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็โผล่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้เลย จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ก็ดึงจัดกลีบนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเข้าไปในกลีบแรกนะคะ สอดให้ริบบิ้นโผล่ลงมาด้านล่างแบบนี้เลย สอดเข้าไปในกลีบแรกนะคะ ตรงนี้ ให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ ใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง ถ้ากลีบตรงนี้เด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ลงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ถ้าดึงยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ ดูกลีบด้านบนนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ พับ แล้วก็สอดนะคะ พับนะคะ สอด ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็สามารถดันเหรียญเข้าไปแบบนี้ค่ะ ใช้แหนบช่วยดันลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ค่ะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ